ท้าวเวสสุวรรณมาช่วยป้องกันอากาศหนาวให้กับท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ท่านพระอาจารย์มั่นเล่าว่า ปีนั้นท่านพักอยู่บนดอยมูเซอ พร้อมด้วยพระมหาทองสุข สุจิตโต อากาศหนาวมากเป็นพิเศษกว่าทุกปี หากมีเครื่องวัดก็คงจะติดลบหลายองศา ขนาดชาวบ้านไม่ยอมหนีจากกองไฟตลอดวันตลอดคืน ทั้งสองท่านก็รู้สึกหนาวมาก ติดไฟก็ไม่ค่อยจะติด น้ำค้างแข็งเป็นน้ำค้างหมด เอาละ ตัดสินใจจะหนาวตายวันนี้ก็ยอม กลับขึ้นไปกุฏิ ท่านไหว้พระสวดมนต์เสร็จ เข้าสมาธิทันที พอจิตสงบ ท่านเห็นบุคคลหนึ่งพร้อมบริวารสี่คน ผู้เป็นหัวหน้าแต่งตัวแบบกษัตริย์ ทรงผ้าสีแดง มาชี้บอกให้บริวารกางผ้าม่านให้ท่านทั้งสี่ทิศ ทั้งข้างบนข้างล่าง พระอาจารย์มั่นจึงกำหนดพิจารณาว่าเป็นใครนั่น ไม่ได้ถามพระยาองค์นั้น เพราะเห็นกำลังสาละวนอยู่กับการกางผ้าม่าน รู้ในใจขึ้นมาว่าเป็นท้าวเวสสุวรรณมาป้องกันอากาศหนาวให้ โดยใช้ผ้าม่านสีแดงกางกั้นไว้ มีความอบอุ่นพอดีพอดี เทวดาเหล่านั้นก็ไปกางถวายพระมหาทองสุขด้วย พอกางเสร็จก็ไป แปลก ไม่บอก ไม่ลา ไม่ไหว้ ทำธุระเสร็จแล้วก็หายไป ไม่เหมือนเทพองค์อื่นๆ เวลามามีการกล่าวขานบอกกัน แต่เทพนี้มาแปลก ท่านว่าอาการของม่านเวลาจะไปบิณฑบาตหรือยืน เดิน นั่ง นอน ปรากฏว่าจะกางกั้นไว้ ไม่กว้างไม่แคบ พอดีพอดี ตื่นเช้าถามพระมหาทองสุขว่า หนาวไหม ท่านตอบว่าไม่หนาว แต่ท่านจะรู้ว่ามีม่านกั้นหรือเปล่าไม่ได้ถาม แต่ตัวท่านพระอาจารย์มั่นเห็นม่านกั้นพระมหาทองสุขอยู่ พอไปบิณฑบาต ชาวบ้านร้องทักว่า ตุ๊เจ้าบ่หนาวกา ตลอดทาง ท่านว่าม่านนั้นค่อยๆ จางไป พร้อมกับอากาศค่อยๆ อุ่นขึ้น จนบัดนี้ก็ไม่เคยเห็นท้าวเวสสุวรรณอีก เรื่องเล่าพ่อแม่ครูอาจารย์ องค์หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต บันทึกโดยพ่อแม่ครูอาจารย์ องค์หลวงตาทองคำ จารุวัณโณ ที่มาจากเฟซบุ๊ก ศิษย์มีครู ข้าพเจ้าขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่รับฟังคลิปนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งๆ ขึ้นไป พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ